หลังจากที่ใช้ตัวกล้องเนี่ยฮะมาสักพักแล้วนะฮะเห็นไหมครับ เป็นกล้องที่ ใช้งานนะครับทั้งหน้า นะครับ ถ่ายข้างหน้าและข้างหลังได้เลยนะฮะ ถ่ายข้างหน้าและข้างหลัง หลังจากที่ใช้งานมาสักพักนะฮะก็เดี๋ยวเรามา แนะนำนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ว่าให้รีบซื้อ ของเขาคุณภาพดีตรงนี้นะฮะ คำถามจากสมาชิกข้อที่1นะครับว่าทำไมมันถึงเอียงนะครับมันเอียงเนื่องจากว่าสรีระของหมวกกันน็อกแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับเขาทำมาไม่เหมือนกันความโค้งความอะไรพวกนี้นะฮะ แต่ก็สามารถแก้ปัญหาได้โดย option นะครับก็คือสามารถที่จะใช้ตัวติดหมวกนะครับที่ปรับระดับได้นะฮะเป็น option เสริมแต่การใช้งานหลักๆนะครับก็ตอบโจทย์แล้วถึงแม้มันจะเอียงนะครับมันก็สามารถเห็นเหตุการณ์ได้อย่างครบถ้วนนะฮะ คำถามต่อมานะครับมีคนถามว่าทำไมกล้องหน้านะครับมันถึงกดลง จะมีคำตอบนะครับก็คือทางบริษัทแจ้งว่ากล้องแบบนี้ครับเขาเอาไว้บันทึกเหตุการณ์ ดังนั้นนะครับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้านะครับเวลาเราเกิดอุบัติเหตุนะฮะตัวทะเบียนรถเนี่ยครับมันจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับเรานึกถึงว่าเราอยู่ใกล้ๆจ่อเข้าไป กับตัวรถเวลาเราเกิดอุบัติเหตุนะฮะกล้องที่มันกดลงเพื่อจะให้มองเห็นนะครับในส่วนของเลขทะเบียนได้อย่างชัดเจนเวลาเกิดอุบัติเหตุนั่นเองครับแต่เราก็สามารถจะปรับตามความต้องการของเราได้นะครับ มีคนอยากได้ไฟล์ภาพตอนกลางคืนนะครับจัดให้นะครับมาดูกันเลย ส่วนที่มีคนถามว่ามันมีกันสั่นหรือเปล่านะครับคนที่เล่นกล้องนะครับก็คงจะรู้ว่าถ้ามันไม่มีกันสั่นเนี่ยมันสั่นเยอะกว่านี้แน่นอนนี่คือมันมีใส่กันสั่นมาแล้วนะฮะมันถึงดูนิ่งนะครับขนาดนี้ไม่งั้นมันเหมือนมือเราถือกล้องนะฮะคนที่ถ่ายรูปจะรู้ดีนะฮะ หลักๆก็คือตัวนี้นะครับ ปกติพร้อม memory 64 กิกนะครับเขาขายกันอยู่ 4,290 นะฮะแต่ว่าโปรโมชั่นนะครับกรุ๊ปดีลมหาชนีราคาพิเศษมากๆ หลายคนก็น่าจะเห็นราคากันแล้วนะครับ แต่ใครที่ยังไม่เห็นราคานะครับ ก็ทักเข้ามาทางเพจปลั๊กไทยบายมหาชนีนะครับ เพื่อจะได้ดูกรุ๊ปดีลราคาพิเศษเพียง 7 วันเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เราหมดไปแล้วประมาณ 120 120ถึง140 กว่าชิ้นนะครับ รอโอนอยู่ประมาณ 20 ชิ้น รีบสั่งซื้อนะครับ เพราะสินค้าใกล้จะหมดแล้วครับ